<laughs> ไม่เล่นแล้ว
อยาก
Don't bring me down I pray.
พี่ต้นขอทีนึง
อืม
พี่ต้นอยู่ไหนคะ
ลองโทรมาดิฮัลโหล
อร่อยด้วย
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่ต้นอยู่ไหนคะ
<laughs> อยู่บ้านครับ
Some recreation.
โอ้ย
I need some time off.
บ้านไหน คะบ้านไหน
บ้านไหนคะพี่ต้น
ไม่เล่น
ตอนนี้ทำทำอะไรอยู่คะ
ก็ว่างๆจ้ะ
ปล่อยปลาดุกครับ
Some recreation.
อืมเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
มันมันเป็น
คุณ
ตอนนี้พี่ต้นกำลังกินลิชชี่อยู่ค่ะ
เพลงแบบจำศัพท์อะแบบ จำศัพท์ที่แปลว่าแบบพวก
ได้เลยอิ่มแล้วด้วย
time off recreation แบบ entertainment แบบ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเขาบอกว่ากินแล้วโชคดีใช่ไหม
คำที่แปลว่าแบบ
หรือว่ากินแล้วรวย ที่มันจะมี
ไม่เกี่ยว
พวกบันเทิงพวกผับ
ทองเอกแล้วก็มีอะไรอ่ะที่แบบ
อ๋อ
ฝอยทอง
ใช่ปะไม่ไม่ไม่
มันเป็นที่โรงเรียน
ทองเอกเป็นรูป
อ่า
สอน
ฮะมันจะมี
อย่างเงี้ย
มันจะเอาเพลงมา
แล้ว
ขนมอะไร
แต่งแบบ
มีเป็นก้อนสี่เหลี่ยม
ที่มันเป็นมงกุฎ
สมมติ
ด้วยอ่ะแล้วก็
เป็นมงกุฎจ้า
สมมติพวก
เออนั่นแหละ
พี่คำว่ากรุ๊ปอย่างงี้ใช่ไหมก็จะมีเกี่ยวที่เกี่ยวกับกรุ๊ปก็มี Group troop strong band party company
ข้างในเป็นผลไม้เกรฟ
เฮ้ยแก
อ๋อ
cow squad
ไงอ่ะ
ไม่ช่วยจำใช่ไหมครับ
horde can be used with men
อร่อย
a flock of bird and a herd of อะไรก็ไม่รู้ swarm of bees a
แต่ปอสำเนียงดีมากอะ
อยากสละสิทธิ์อะ
school of fish ฮะ
ปอสำเนียงดีมากสำเนียงฝรั่งนะครับ
อยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ในชาติไม่เคยสนสำเนียงเลย
จริงเหรอ
สละสิทธิ์
ไม่ค่อยสนเนี่ยนิดหน่อย
ฝรั่งโคตรเครียดอะพอเรียนเกรดไม่ดีเครียดมาก
ในการ
เมื่อก่อนไม่เครียดด้วยเมื่อก่อนเด็กดื้อตอนนี้ตั้งใจเรียนครับ
แต่ว่าสำเนียงนะพูดให้มันตรงไม่พูดให้มันได้ให้ได้
เอาสำเนียงให้มัน
Cow squad
พอพอโอเคไม่แย่ก็พอแล้วอะ
horde can be used with men. A flock of bird and
เฮ้หนึ่งอัน
and a herd
นี่ไงเห็นป่ะมันมีอันอื่นด้วย
swarm of bees and school of fish.
อืมไข่ตุ๋นอร่อยมาก อืมใช่
เคยรู้สึกไหม
ไหนอร่อย
อร่อยแสดอ่ะ
เวลาไม่มีใคร
อะไรอร่อย
ไข่ตุ๋น
แล้ว
อืม กินหมดคนเดียวไปครึ่งหม้ออะ
เขาเห็นเราชอบทำไข่ตุ๋นยังไง
อะไร
ให้มาเลยสามหม้อเลยทีเดียวค่ะ
ไม่มีใครให้พูดเลย
โอ้ โห เขาดูแบบดูดูจริงแน่เลยอะ
มากอ่ะ
พ่อพ่อพี่เบน
ห่อหมกเฮ้ยเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก่อนไว้ที่ไหว้ก่อนเพลงธีมไหว้ไหมไหว้ทุกคนเลยไหมไข่ตุ๋นครับไข่ตุ๋น
คนคนนี้
อันนี้อะไรเหรอครับผม
ที่มัน ไม่มี
สลัดทอด
สลัดทอดครับ ข้างในเป็นผลไม้ครับ
อะไร
คิดถึงเจอแฮวะ
นี่คือเงา
หืม
คิดถึงเจอแฮ
เบนจามินเวกา
ข้าวแพร
ว้าหนี
เบนจามินว่าหนีไม่ใช่ว่าหนี
ว้านอนไม่ใช่ว้าหนี
คิดถึงพี่
ว่าหนี
ว้าหนี
เกด
ไม่ใช่ว่าหนอน
ไม่ใช่ว้านอน
คิดถึงเจมี่
เพื่อ
ไม่รู้ครับโดนเพื่อนล้อตลอด
ที่โรงเรียนก็เรียกว่านอน
เออแพรออกไปจะเป็นไงวะโดนไอ้นั่นหลอกแน่
ใช่ครับ เครียดมากครับ ชีวิตนี้
แฟนมันอะนิสัยไม่ดี
Strange
ที่ว่า
โอ้
จริงเหรอเรื่องจริงเหรอ
<clears throat> ถ้าแพร มันคิดได้แต่ว่ามันมันก็แต่มันก็ไม่ไม่ยอมทำอ่ะ
ว่าหนีไม่ใช่ว่าหนอน
หนอนใช่
ก็เล่าประวัติให้มันหมดแล้วมันเป็นเพื่อนพี่ต้นก็ยัง
พี่ต้นเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง เที่ยวทุกคืนอ่ะ
แล้วทำไมเขามาหา
ขอแค่ได้หนึ่งคนกลับบ้านอ่ะแล้วก็
เธอไม่ได้รักเขาบ้าง
แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็เสร็จแล้ววันต่อไปตื่นมาห้าโมงเย็นปุ๊บเที่ยวถึงหกโมงเช้าขอหนึ่งคนกลับบ้านแล้วก็ตื่นห้าโมงเย็นชีวิตมัน
คนอย่างเธอมันน่าน่าดีกว่า
ทำบ่อยมากอ่ะ
ดี
เขาอาจจะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ได้พี่แพรแบบ
อ่าก็ก็จะคอยดูมันบอกจะเปลี่ยนไม่รู้กี่สิบครั้งแล้วขนาดออกจากบ้านมันยังขอพิน
แต่ไม่รู้คนอ่ะ
ไอ้ขนาดเป็นแฟนว่าแพรอยู่ยังไม่เลิกกันนะยังขอพินไอ้แพรเพิร์ดเลยจะจีบ
อะไรเหรอทำไมอ่ะ
มันนิสัยไม่ดีมันหน้าหม้อแล้วแบบเป็นมานานแบบแก้ไม่ได้แฟนป้าแพร
ใครใคร ใคร
แล้วแบบคนเจ้าชู้มัน
ไอ
แล้วเขามาดูพี่แพรไม่ใช่เหรอ
ปากหวานมาก แหมมาดูเพื่อซื้อใจไม่ได้มาดูเพื่อแบบอยากมาดูจริงๆหรอก
เฮ้ยไข่ตุ๋นโคตรอร่อยอ่ะ
เฮ้ย
ใช่
ไอ้ตัวนั้นอร่อยแบบอร่อยแม็กอะ
แบบมันแบบไข่ตุ๋นน้ำซุปป้าแบบ
สังคมนี้มันแบบสังคมแบบไอ้พวกอย่างเงี้ยพวกชอบเที่ยวน่ากลัวตายแล้วมันไม่ใช่แค่แบบชอบเที่ยวกินเหล้าแล้วก็แบบ
พี่ต้นเที่ยวแบบนั้นปะ
ดูบุหรี่ แต่ก่อน
เคยด้วยเหรอ
เที่ยวอะไร
เที่ยวแบบไอ้นั่นไอ้คนนั้นไง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เที่ยวแล้วเอาผู้หญิงดิไม่เคย
ไม่หมายถึง
อุ้ย มันคืออะไรจ๊ะ
ไม่
แต่ว่าแบบ
ที่รักน่ากินมากกว่า
เท่ากับไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับ
เฉาก๊วยแช่แข็งใช่ไหม
ไม่ไม่เคยปุ๊บแล้วแล้วแบบไม่มีต้องต้องรู้จักก่อน
เขาไปแช่เดี๋ยวเอาออกมากิน
ไม่มีเคยแบบแบบไปเพื่อที่จะหนึ่งคนแล้วกลับไม่มีแล้วแบบแต่ก่อนเคยเป็นอย่างนั้นแบบเที่ยวอาทิตย์ละสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ฝรั่งอยู่บ้านเล่นเกมครับ
แล้วไอ้นั่นมัน
เอาไปคิดถึงบูธ เพื่อน
แล้วคือแบบสังคมนี้มันแย่มันมันไม่ใช่แค่ดูดบุหรี่กินเหล้า
น่ารักมากจ้า
อยู่หอนอนดูหนังโป๊
นิสัยมัน
โอ้โห โอ้โปรโมทแล้วน้องปอ
เปลี่ยนแบบ ใช่ไหม
เป็นแบดไวเลสเหรอ
อืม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 
อร่อยอ่ะ
บ้านพี่มันอยู่ทางโน้นบ้านน้องอยู่ทางนี้
ใครไม่เคยคืออยากร้องเพลงพวกลูกทุ่งอะไรเงี้ยสนุกดี แต่ว่า ไม่อยากมีอะไรมาก่อน
เจฟเคยมีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อ่า
หกขวบค่ะ
หกขวบเหรอครับ มี
ตอนตอนปสาม โอเค โอเคค่ะตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ฝรั่ง โอเคครับเดี๋ยวฝรั่งเล่าให้ฟังนะครับ
ตอนเด็กๆตั้งแต่ประถมเลยประถมหนึ่งเคยชอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเนม
ฝรั่ง
มีแฟนคนแรกชื่อเมย์ตอนอนุบาลสอง
จริงเหรอมีแฟนคนแรกชื่อทรายตอนอนุบาลสาม
อ๋อเหรอ
น่ารักอะ
อนุอนุบาลเดี๋ยวตรงนี้มีนะครับ
แล้วก็
ก็ตอนนี้ทรายดูอยู่ก็ฝรั่งอยู่นี่นะครับ
ก็ก็แบบพ่อแม่พ่อแม่ก็พูดเล่นๆแบบพ่อแม่เป็นเพื่อนกันไงแบบ
คุณเจี๊ยบกับน้อยหน่าอย่างเงี้ยเห
อ๋อ แต่ตอนเด็กมันจะแบบเป็นความรักที่แบบแปลกๆมันจะแบบมันจะรู้สึกอบอุ่นมากเลยนะตอนเด็กอะจะรู้สึกว่าอยากอยากอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะ แปลกมากอะตอนเด็ก
เล่าให้ฟัง
อ่า
แล้วก็เด็กๆชอบใครนะ ชื่อเอิร์ธเอ้ยไม่ใช่ชื่อเอิร์ธมั้ง ชื่ออะไรวะ เอิร์ธมั้ง ตอน อนุบาลสามอ่ะ
ทำไมอ๋อ เป็นไง
ชอบเอิร์ธอ๋อชอบเอิร์ธเต้นคู่กัน
มันเดินมากับเพลง
ชอบเอิร์ธแบบเต้นคู่กัน
เอ้ยเหมือนกันแล้วเต้นคู่กัน
เออเต้นคู่กันน่ารักมาก
อนุบาลสามเต้นนะ กายเพียเตอร์ครับจำได้ครับ
แต่เอิร์ธไม่ชอบนะเอิร์ธแบบ เอิร์ธแบบเหมือนรักสามเศร้าอ่ะ
โอ้
โอ้รักสามเศร้าตั้งแต่อายุสามตั้งแต่อยู่อนุบาลสาม งานเข้าเลยครับ
<laughs> งานเข้าเลยจ้ะแต่คือไม่ได้แบบชอบแบบเด็กๆอ่ะมันเด็กๆน่ารักน่ารัก
คือแต่ก่อนมันไม่มีมือถืออยู่แล้วเด็กประถมแล้วมันจะมีสคสอ่ะรู้จักใช่ไหม
ส่งความสุข
แล้วก็เขียนเต็มหัวเตียงทิ้งไว้แล้วเขียนเดิมๆขอให้เนมมีความสุขนะขอให้มีความสุขนะเป็นสิบสิบใบแล้วก็ทิ้งหัวเตียงแบบน้อยมากที่จะให้เขา
คือทุกวันอ่ะ
แล้วแม่ก็ด่าเปลือง
เมื่อก่อนไม่มีตัวอัดเสียงเมื่อก่อนเป็นเทป โอ้ย
อนุบาล
จากแล้ว
อนุบาลน่ะแบบเหมือนกินนมใช่ป่ะคือทุกวันจะต้องเตรียมของว่างไปเองก็คือขนมปังกับนมใช่ป่ะก็คือตัวเองอ่ะตัดสินใจไม่กินคือให้เอิร์ธก็เอ้ยเป็นชื่อเอิร์ธด้วยวะ ชื่อพีทหรือชื่อเอิร์ธน่าจะพีท ให้อ่ะให้ขนมอ่ะคือแบบตัวเองไม่กินนะแต่เอาไว้ให้พีทแบบ พีทหรือเอิร์ธวะเอิร์ธมั้งเออ <laughs> ลืมจ้ะ
เออนั่นแหละสักคน
เออ ให้สักคนอ่ะแล้วก็ให้แล้วแบบพอถึงเวลาซ้อมอ่ะ
อ่าฮะ
เอาชื่อเอิร์ธไปแล้วกันเอิร์ธ
คนต่อไป
เอิร์ธ
วี เจ็ด
เอิร์ธก็เหมือนกับว่าไม่อยากไม่อยากแบบไม่อยากคู่กับเก๋เพราะว่าเหมือนกับ เอิร์ธเอิร์ธไปชอบคนหนึ่งในห้องมั้งคือมันแบบเด็กมากอ่ะ
ปั๊ม เปลี่ยนแบต
เอิร์ธเอิร์ธชอบคนหนึ่งมาก เสร็จแล้วก็เหมือนกับว่า เกก็แบบให้อาหารให้นมเอิร์ธทุกวันเลยอะ
ให้นมเอิร์ธ
ให้อาหาร
ให้
มันเลี้ยงเป็นสัตว์
เอิร์ธจ๋า
นม
เลยนะ
มานี่นะ
นม
เฮ้ยไม่
อุ้ยเอิร์ธ
ให้แลกเทียมครับ
เอิร์ธหล่อที่สุดตอนนั้นในอนุบาลสามหล่อที่สุด
ตอนนั้นเนมก็หล่อสุดในประถม
โอ้ย ตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอ
ไม่มันมันเป็นเด็กๆน่ารักน่ารัก
เนมสวยสุดเฮ้ยพูดผิด
นี่มีผู้ชายเหรอไอ้ต้น
ความลับเปิดเผย
เฮ้ยพูดผิดจ้า
ชีเวต
ไอ้นี่ก็ชีวิตชีวิต
ชีเวต
เดี๋ยวก็โลก
โอ้ชีเวต
ต้องให้พ่อจอดรถหน้าบ้านแล้วก็รอเนหักเปียแล้วก็ไปโรงเรียนโอ้โห
โอ้โห
กินข้าวบ้าน
แต่ละคนบ้านนี้ความรักมีตั้งแต่อนุบาลอะไรไม่รู้นะ สุดยอดมาก
ตอนอนุบาลจำได้เลยแบบชีวิตอนุบาล
มันเป็นแค่เด็กๆอ่ะ
ไม่เข้าใจว่าแฟนคืออะไรอะเพิ่งเข้าใจตอนปห้าป
มีผู้ชายคนหนึ่งแบบมาจีบโทรศัพท์มาถึงบ้านแล้วแบบคุยกับอาคุยกับแม่เลยอะแล้วแล้วแล้วก็ด่ามันอะแบบ
ให้ลุงด่า
จริงเหรอ
ที่เล่นละครอะ
อ๋อ
ด่าแบบด่ามันแล้วมันก็ขอสายคุณอาน้องปั๊มหน่อยแล้วมันก็ฟ้องอาเขาเว้ยอาเขาก็จะมาด่าเขาว่า
โอ้โห รอไอ้ตู่เนี่ย
น้องปั๊มไปด่าเอ็มมันทำไม จำได้ถึงทุกวันนี้เป็นเป็นเรื่องอะไรที่แบบลืมไม่ลง
แต่เมื่อก่อนฝรั่งเขาเป็นไอ้พวกซาดิสอะ ชอบแกล้งผู้หญิง
มี แต่ถ้ามีแฟนจริง
โป๊เลยครับโป๊เลยครับฮะ
มันชอบตบผู้ชาย
ๆถ้ามีถ้ามีแบบแฟน
ชอบไล่ตบผู้ชายโรคจิต
ชอบตีกับผู้หญิงเมื่อก่อนตอนนี้
จริงๆจังๆตอนมสองค่ะ
เช็ดจานแล้วใช้ถ้วยงงกับชีวิต
แบบไม่ไม่ไม่ค่อยคุยกันเป็นพี่น้องกับ
พี่บอสทำอะไรนะ
เป็นพี่น้องกันเฉยๆแล้วคุยกันปี
นึกว่าที่ร้านใช้ถ้วย
โอ้
หนึ่งแล้วก็ค่อยคบกันตอนมสาม
ย ชีวิต
เว้ย
แล้วก็เลิกกันตอนประมาณมขึ้นมสี่
อืม
แบบ คบกันนานมากแต่อากงกับอาม่ารู้จักแบบสนิทกันเลยกินข้าวด้วยกันอาม่าชอบคนนี้มาก
จริงเหรอจริงเหรอ โอ้โห
คือเขาโตแล้วแบบ ขับรถได้อะ
งานนะ
ขับรถได้ไม่หมู
อ๋อตอนนั้นโตแล้วใช่ไหม
เขาโตแล้ว ก็คือขับรถมารับอะไรอย่างเงี้ยไปกินข้าว
ทองเอกที่รักจ๋าทองเอกลูกแม่
แบบดีมากอ่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดีก็กินข้าว
เออ
ออกมาแล้วลูก
ไม่เกิดอะไรไม่หมายถึงเกิดอะไรขึ้นหมายถึงว่าเลิกเลิกเลิกกันนะ
ก็เขาไปเชียงใหม่ไง
คุยกับขนมด้วย
อ๋อคนอ๋อคนเดียวกันเหรออ๋อ
อ่า ใช่ แต่ว่าเขามาดูคอนเสิร์ตด้วยนะน้องเขามาดูคอนเสิร์ตแต่เขา
โปรดแม่เลยทีเดียวลูกขอบคุณมากมาวันริชชี่
ไม่ชี้อ่ะ
ไม่กล้ามาเจอหน้าเกฟ
หนูรักคุณ
ไม่ไม่มาไม่มาเห็นไม่ไม่
เขา
ใคร
อายุอายุเท่าไหร่บอก
แบบเกฟถาม
ใคร
ได้ป่ะ
เกฟถามว่าแบบถามน้องเขาอายุตอนนี้ขึ้นอยู่ธรรมศาสตร์ปีหนึ่ง
อายุเท่าไหร่บอกได้ป่ะ
อินเตอร์ แบบ
engineer ดิ
เรียนเก่งมาก แบบเหมือนตอนเนี้ยเขาก็เทียบเท่ากับที่ฝรั่งอะอยู่ม หก แต่เหมือนนานาชาติมันสอบพาเท่าไว้ได้ไงที่มันเรียกว่าอะไรนะสอบอะไรนะ
เนี่ย
สอบเอส
ข้ามชั้น
เอทีเหรอ
เออใช่เขาก็เลยสอบเข้าไป เรียนเก่งมาก
ต้นเป็นคนชอบจีบคนแก่ อายุสิบแปดเนี่ยตอนนี้ก็อายุสิบแปดใช่ไหมว่าทำมาเป็นครึ่งปีแล้วจีบอายุยี่สิบเจ็ดอายุยี่สิบห้า
แกเอานี้ไปด้วยแกเอานี้ไปด้วย
จริงเหรอ
ฮะยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ
ยี่สิบสี่แฟนเก่ายี่สิบสองยี่สิบสามแล้วตอนนี้
เจ้าขนมชั้นไป
จริงเหรอ
อายุแล้ว
ด้วย
ค่อนข้างหนัก
เลิกกันได้ไหมอ่ะทำไมถึงเลิกกันอ่ะ
อันนี้เอาอันนี้ เอานี้เอานี้ไปด้วยเอานี้อันนี้
หืม ก็
พอ
เลิกวันที่หนึ่ง
วันปีใหม่
มกรา
เปลี่ยนชั้นไม่ใช่ขึ้นไปเปลี่ยนไป
ตัวเขาดูอยู่ไม่อยากเล่า
ไม่รู้จักใครไม่รู้จัก มาแล้วก็จากไป
ไม่รู้จักกันนะแล้วเราก็คบกันสามสี่เดือนแล้วเลิกกัน
เหมือนเพิ่งบ่นบ่นในในห้องสารภาพแบบว่า คิดถึง
คนนั้นเหรอ
อยากเจอ
อืม
ก็มาแต่แต่ไม่เห็นนะ แต่เห็นน้องสาวเขาน้องสาวเขาบอกว่าอยู่ข้างบนแต่ไม่กล้าออกมา
โอ้ย ความรักของแต่ละคนนะฮะวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้ฟังไปแล้วนะครับ
แต่มันบังเอิญมาก
ปรับบ้าไปแล้ว
คนเราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ครับ
ความคุยกับขนมหวาน
เออจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย
นับจากนี้ต้นจะเป็นคนดีต่อไปและซื่อสัตย์
ไม่เอาแล้ว
ไม่แก้แก้ไขไม่ได้จริงๆแบบเออผ่านไปแล้วก็เสียใจนะ
ไม่เคยมีแฟนตอน
ปลาทอด
ตอนประถมเพราะว่าเพื่อนบอกให้เป็น
อุ้ยเดี๋ยวไป save ขนมบ้างดีกว่า
ยาวอ่อนมากอ่ะเพื่อนบอกให้เป็นตอนประมาณปสองปสาม
เนี่ยเลวตั้งแต่ประถมมาคือตอน
อยาก save บ้าง
ไม่ไม่ให้ไม่